เป็นศิลปินน้องใหม่ป้ายแดงอีกคนของแกรมมี่โกลด์ที่น่าจับตา เพราะด้วยรูปร่างหน้าตาคมเข้มสไตล์ไทยแท้ บวกกับเสียงร้องที่การันตีด้วยแชมป์จากรายการดัง วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับเพชร คฑาวุธ ศิลปินหนุ่มวัย ยี่สิบเอ็ด ปี จากจังหวัดเพชรบุรี ที่เริ่มสนใจการร้องเพลงตั้งแต่อายุ สี่ ขวบ เพราะติดสอยห้อยตามคุณพ่อคุณแม่ไปออกงานรับจ้างร้องเพลงในวงดนตรีของจังหวัดเพชรบุรีอยู่ทุกวัน จนอายุได้ เก้า ขวบ คุณพ่อเริ่มเห็นแวว เลยสอนร้องเพลงลูกชายคนนี้อย่างจริงจัง และลงสนามแข่งขันประกวดร้องเพลงเวทีแรกในชีวิต กับงานวันเด็กของเทศบาลเพชรบุรี จนคว้ารางวัลชนะเลิศมาได้ ถือเป็นจุดเริ่มต้นของการได้เดินสายประกวดร้องเพลงของเพชร คฑาวุธในตอนนั้น จนกระทั่งอายุ สิบสอง ปี ครอบครัวเริ่มพาเพชรมาแข่งขันร้องเพลงตามรายการทีวีในกรุงเทพ ซึ่งก็ชนะบ้างแพ้บ้าง ระหว่างนั้นทางคุณพ่อคุณแม่และเพชร รวมถึงคุณย่า ต้องอาศัยหลับนอนที่วัดพระยาธรรม แถวบางกอกน้อย เพื่อลดค่าใช้จ่ายในการเดินทางในแต่ละครั้ง ซึ่งก็เรียกว่าสู้ไม่ถอยกันทั้งครอบครัว จนอายุ สิบห้า ก็ได้คว้าแชมป์รายการไมค์ทองคำสามฤดู และเซ็นสัญญาเป็นศิลปินอยู่หนึ่งปี แต่ช่วงนั้นเป็นช่วงโควิดทำให้ไม่ได้มีผลงานอะไรออกมา ซึ่งหลังจากนั้นเพชร คฑาวุธก็ต้องมาอยู่กรุงเทพคนเดียว เพราะต้องเรียนปีหนึ่งที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี คณะรัฐศาสตร์ เลยหาเวลาว่างไปร้องเพลงเปิดหมวก ตามตลาดนัดและห้างสรรพสินค้า เพื่อให้พอมีรายได้แบ่งเบาภาระจากที่บ้าน ซึ่งบางวันก็อาจจะได้เงินไม่พอกับค่าเดินทาง แต่เพชรก็ยังสู้เพื่อหวังว่าอาจจะมีวันที่โชคดี ได้เงินมาเป็นค่าใช้จ่ายในแต่ละวันบ้าง จนกระทั่งตัดสินใจครั้งสุดท้ายของชีวิต ในการแข่งขันร้องเพลงในรายการดวลเพลงชิงทุน และคว้าแชมป์ ห้าสิบ สมัยมาได้ในที่สุด โดยหลังจากจบรายการไป ทางครูสลาคุณวุฒิ ศิลปินแห่งชาติ ที่เฝ้ามองและดูความเหมาะสมมาตลอด สาม ปี ก็เรียกเพชร คฑาวุธมาเซ็นสัญญาเป็นศิลปินในสังกัดแกรมมี่โกลด์ภายใต้การดูแลของครูสลา และมีผลงานออกมาให้แฟนๆ ได้รับชมรับฟังกันแล้วตอนนี้ กับเพลงรักจนลืม ที่ร้องคู่กับศิลปินรุ่นพี่เสถียรทำมือ เปิดโปรเจกต์ใหญ่แห่งปีของอัลบั้ม ปลายปากกาตราครูบ้านนอก รวมถึงงานแสดงละครก็จะมีให้รับชมกันภายในปีนี้แน่นอน นี่ก็คือเส้นทางที่ไม่ธรรมดาของศิลปินน้องใหม่อีกคนของวงการลูกทุ่ง ที่ชื่อเพชร คฑาวุธ